สวัสดีค่ะ เจอกันกับหมอเพนนินานะคะ วันนี้ก็รู้สึกดีใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่เราจะได้มาเริ่มเรียนบทเรียนที่หนึ่งกันนะคะสำหรับบทเรียนที่หนึ่งในวันนี้เนี่ยหมออยากจะปูพื้นฐานให้กับทุกท่านเลยนะคะ ให้มีความรู้และความเข้าใจในเรื่องของการดูแลสุขภาพทั่วๆไปนะคะ หลายๆท่านอาจจะถามหมอใช่ไหมคะว่าเมื่อเราพูดถึงโรคภัยไข้เจ็บนะคะ ในความคิดเห็นของหมอหมอคิดยังไงใช่ไหมคะจริงๆแล้วเนี่ยเมื่อเราพูดถึงโรคภัยไข้เจ็บหมอจะกล่าวเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเป็นสองส่วนด้วยกันนะคะหนึ่งก็คือตัวเชื้อโรคนะคะอันที่สองเราเรียกว่าภูมิคุ้มกันนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยหมออาจจะเพิ่มในปัจจัยที่สามทีหลังนั่นก็คือปัจจัยทางด้านสิ่งแวดล้อมนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยหมอจะพูดสองปัจจัยด้วยกันนะคะหลายๆคนบอกว่าถ้าคนที่เจ็บป่วยหมอจะพูดว่ายังไงนะคะเราจริงๆแล้วเรามีสองทฤษฎีนะคะหลายๆท่านอาจจะคุ้นเคยใช่ไหมคะว่าในสมัยก่อนเนี่ยถ้าทุกท่านอาจจะจำได้ว่าหลุยส์ปาสเตอร์นะคะชื่อนี้เป็นชื่อที่ทุกคนได้รู้จักกันนะคะหลุยส์ปาสเตอร์เนี่ยเขาเรียกว่า germ theory นั่นก็คือทฤษฎีของเชื้อโรคนะคะเขาบอกว่าเมื่อไหร่ก็เกิด การติดเชื้อเนี่ยนะคะจะต้องมีเชื้อโรคอยู่ด้วยเสมอไม่ว่าจะเป็นไวรัสเชื้อแบคทีเรียเชื้อรานะคะเชื้อพยาธิหรือ parasite และก็เชื้ออื่นๆซึ่งวันหลังเนี่ยในบทเรียนต่อๆไปคุณหมอจะขออนุญาตนะคะนำมาให้ทุกท่านได้เรียนรู้กันนะคะจะให้ทุกท่านนะคะที่เข้าในบทเรียนนี้เก่งยอดเยี่ยมได้เลยนะคะอันนี้เรียกว่า germ theory เขาบอกว่าเมื่อคนที่ป่วยเนี่ยก็คือเกิดการติดเชื้อนั่นคือเชื้อโรคมากอยู่ในร่างกายยกตัวอย่างเช่นในปัจจุบันเนี่ยเราก็จะเห็นได้ว่าคนพูดกันเยอะในเรื่องของโควิด สิบเก้า ใช่ไหมคะก็มุ่งแต่โควิดอย่างเดียวเลยโควิดเป็นไงเป็นไงเป็นไงนะคะ แต่ลุยส์ปาสเตอร์มีเพื่อนของเขาอีกคนหนึ่งนะคะชื่อแอนโทนิโอนะคะหรือเป็นคนฝรั่งเศสเหมือนกันนะคะคุณแอนโทนิโอบูแชมป์นะคะคนคนนี้เป็นเพื่อนรักกันแต่ทฤษฎีของเขาเป็นทฤษฎีของภูมิคุ้มกันนะคะซึ่งจริงๆแล้วถ้าบอกว่าส่วนตัวหมอชอบส่วนไหนนะคะแน่นอนหมอชอบภูมิคุ้มกันที่ดีย่อมทำให้เราสุขภาพดีใช่ไหมคะแต่คุณแอนโทนิโอเพื่อนของคุณลุยส์ปาสเตอร์เขาก็บอกว่าคนที่เจ็บป่วยเนี่ยจริงๆอ่ะไม่ต้องสนใจหรอกนะคะว่าเชื้อโรคอะไรนะคะแต่ว่าถ้าภูมิคุ้มกันของคุณน้อยคุณก็จะย่อมป่วยนะคะสองคนเป็นเพื่อนรักด้วยกันมาอาจจะแบบอืมนะคะทานข้าวด้วยกัน drink ด้วยกันอะไรด้วยกันนะคะทายสิคะว่าใครอายุยืนยาวนานกว่ากันนะคะลุยส์ปาสเตอร์เสียชีวิตประมาณอายุเจ็ดสิบกว่านะคะด้วยติดเชื้อในกระแสเลือดเป็นอัมพาตด้วยนะคะเสียชีวิตก่อนนะคะคงจะเครียดมากนะคะกับตัวเชื้อเพราะว่าเมื่อเขาเข้าใจว่าเชื้อก่อให้เกิดโรคเชื้อโรคก่อให้เกิดความไม่สบายเขาก็จะมุ่งเน้นไปที่การ เป็นไงคะพยายามฆ่าหรือต่อสู้เชื้อโรคใช่ไหมคะการฆ่าหรือต่อสู้เชื้อโรคเขาก็จะพยายามผลิตอะไรคะยาปฏิชีวนะที่เราเรียกว่ายาฆ่าเชื้อนะคะถ้าชาวบ้านบอกยาแก้อักเสบอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งจริงๆภาษาก็ไม่ได้ถูกต้องคำที่ถูกต้องก็คือยาปฏิชีวนะนะคะหรือยาฆ่าเชื้อใช้เข้าไปเรื่อยๆเชื้ออะไรหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าก็ยาหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะคะอันนี้รู้สึกทฤษฎีนี้จะเครียดไปนิดหนึ่งนะคะแต่ทางทฤษฎีอีกทฤษฎีหนึ่งก็คือทำอย่างไรนะคะคุณอันโตนิโอก็บอกว่าให้ภูมิคุ้มกันเราสูงขึ้นสินะคะซึ่งทฤษฎีนี้เนี่ยเป็นทฤษฎีที่คนอาจจะคิดถึงน้อยพูดถึงน้อยแต่ว่าเป็นทฤษฎีที่ตัวหมอเองส่วนตัวแล้วเนี่ยคิดว่าเป็นทฤษฎีที่มีความสำคัญและมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะคะขอปูพื้นฐานสั้นๆกันแบบนี้ก่อนนะคะสำหรับวันนี้ว่าเมื่อเราพูดถึงความเจ็บป่วยนะคะเมื่อเราพูดถึงการเกิดโรคเนี่ยมันย่อมมีสองปัจจัยด้วยกันหนึ่งคือตัวเชื้ออะไรเป็นสาเหตุนะคะข้อที่สองก็คือแล้วภูมิคุ้มกันเราอะมันสู้ได้ไหมนะคะมันมีมากมีน้อยขนาดไหนนะคะเพราะฉะนั้นเมื่อเราเจอใครก็ตามนะคะคนที่เรารัก คนเพื่อนบ้านของเราใครที่เจ็บป่วยลองมาพิจารณาสองปัจจัยก่อนนะคะว่าคุณไปรับเชื้อโรคมาไหมนะคะภูมิคุ้มกันคุณเป็นอย่างไรอย่าลืมนะคะสองปัจจัยคิดว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญมากๆนะคะก็อยากจะขอฝากบทเรียนที่หนึ่งนะคะไว้แค่นี้ก่อนนะคะแล้วเราเจอกันในรายละเอียดต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ